อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชม ช่วงนี้กล้วยไม้บานเยอะก็จะอัพวิดีโอบ่อยหน่อยนะครับ ออกหลายอย่างเลยนี้ ตอติเลครับ ตอติเล เอื้องตอติเลนะครับ กำลังออกดอกนะครับ แตกหน่อด้วยครับ แตกหน่อด้วย ออกดอกด้วย ปี ปีหน้านู้นนะครับ จะออกดอกเนาะ นี่ก็เป็นลำเก่าที่เขาจะออกดอก ตอติเลนะครับ หรือเก้ากิ่วแม่เสลียงนะครับ ออกหลายต้นอยู่นะครับ นี้จะพามาดูอะไร สายอะโมนัม สายโอโน สายม่วงเวียดนามครับ กำลังบานเนาะ สีจะขาวๆหน่อยนะครับ สายม่วงเวียดนาม ขาวๆเทาๆ ซีดๆหน่อย สายเชียงใหม่ก็บานแล้วครับ ข้างบนจะเป็นอันนี้เนาะ <laughs> สายอะโมนัมลำสั้นนะครับ หรือก็สายเบนสัน อ่า มันจะปนกันคุณผู้ชม เย็นจะแยกค่อนข้างออก ออกยากนะครับ ถ้าไม่มีดอก เราค่อนข้างจะแยกออกยากระหว่างสายเบนสันกับสายอะโมนัม ต้นมันคล้ายๆกันนะครับ หลายท่านสั่ง เบนสันไปได้อะโมนัมไปด้วย อ่า ทางร้านไม่ได้มีเจตนาที่จะหลอกขายเนาะคุณผู้ชม บางทีมันก็ปนกันไป คนส่งเขาก็ส่งมาพร้อมกัน ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไม่ถูกใจก็ แจ้งมานะครับ เดี๋ยวโอนเงินคืนให้ ไม่เป็นไรนะครับ ยินดี โอนเงินคืนให้ครับ <laughs> เสียเงินไม่ว่าครับ ขาดทุนไม่ว่าครับ เสียหน้าไม่ได้ จะมาหาว่าเราหลอกขายเราก็คงไม่ทำถึงขนาดนั้นนะครับ สายเชียงใหม่ก็กำลังจะบาน หลายสายหลายลำเลยครับ อันนี้จะเป็นกอที่แบบว่าหลายคนอยากได้นะ มันคือ พวงหยกตาดำครับคุณผู้ชม กอนี้ตามันเข้มมาก มัน มันเป็นตาเดียวนะ ดอก อ่า ดอกใหญ่สีชมพูด้วยนะครับ กอนี้ปีที่แล้วคือ ออกดอกพร้อมกันดกมากเพราะว่าเขาเขาท้องมาจากป่านะครับ ส่วนนี้ผมก็จะเลี้ยงไว้ ได้หนึ่งปีแล้วแหละ นี่ก็คือครบรอบออกดอก เดี๋ยว รอให้เขาสมบูรณ์นะครับ รอให้เขาสมบูรณ์เดี๋ยวเขาก็จะออกมาพร้อมกัน นี่แตกหน่อออกมาแบบว่าเป็น สิบกว่าเลยอ่ะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบสี่ สิบสี่หน่อนะ คร่าวๆ ดอกมันสวยนะครับ พวงหยกตาดำครับ อันนี้เป็น พวงหยกธรรมดา คุณผู้ชมดูมัน ความสวยมันลิบลับเลยนะ อันนี้แบบธรรมดาธรรมดานะครับ ธรรมดาก็ดอกใหญ่นะครับ อันนี้ตาดำ สวยคนละแบบครับ สวยคนละแบบ ถ้ามันไม่ออกดอกคุณผู้ชมเราจะไม่ทราบเลยว่ามัน เป็นตาดำหรือ ธรรมดาเนาะ อะไรไม่รู้ อย่าถ่ายเลย มันไม่งามไม่ดีนะครับ นี่เป็นมัทฉะชมพูนะครับ นี่ก็เป็น นางรุ้งครับคุณผู้ชม ดูข้างในนุ่ม อะไรกันนี่ ด้วยปริมาณต้นไม้ที่มันเยอะมาก สงสัยต้องงดซื้อแล้วครับ ขายออกอย่างเดียวเนาะ อะไรเต็มไปหมดเลยถึงข้างหลัง ฝั่งนี้อีกนะครับ ปกติผมจะถ่ายวิดีโอฝั่งนี้นะคุณผู้ชม หลายท่านจะเห็นแต่มุมนี้นะครับเนาะ มุมนี้ มุมรองเท้านาลีเนี่ย มุมนี้ แต่ฝั่งนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยมา โรงเรือนกว้าง หก เมตรนะครับ ยาวประมาณ สิบห้า เมตร หรือ สิบสอง เมตรเนี่ยแหละ ใช้สแลนสีเขียวนะครับ บ้านผมมันจะมีต้นไม้ใหญ่บังคุณผู้ชม คือเวลาบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ย คือต้นไม้ต้นนี้คือบัง โรงเรือนคือร่มมาก ที่จริงก็อยากไม่อยากให้มีนะ <laughs> แต่เขามาก่อนเรามาทีหลังเราจะมาตัดเขาไม่ได้ <laughs> สูงมากคุณผู้ชมถ้ามันล้มขึ้นมานี่นะ คงโดนบ้านเลยแหละ คงโดนหลังคนคงโดนบ้านเลยนะครับนี่ อันนี้หลังคาบ้านนะครับ อันนี้ต้นไม้เนาะ นี่จักรจั่นครับคุณผู้ชม อันนี้อย่าดูเลย ไม้เพิ่งปลูก มันจะไม่งาม มันจะไม่งามก็ไม่ใช่นะครับ มันก็ขายได้นะเนี่ย ดู แค่ปลูกก็สวยแล้วคุณผู้ชม ใส่ใจขนาดไหน <laughs> ดูฝั่งฝั่งนู้น รองเท้านาลีแล้วก็อะไร เอื้องคำ เอื้องเงิน อ่า อันนี้จำปาน่าน คุณผู้ชมจำภาพนี้ไว้นะครับ จำปาน่าน สภาพคือแบบว่าไม่ได้เลย ใบร่วงใบเหี่ยว ใบช้ำ ใบเหลือง เดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูตอนเขามีดอกนะครับ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู ว่ามันจะออกดอกเยอะขนาดไหน ผมก็จะปลูกใส่กระถางพลาสติกนะครับ โปะด้วยมอส อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ พลายงามเนาะ พลายงามก็ได้ขายเรื่อยๆคุณผู้ชม <coughs> โทษครับ <coughs> ไอ เป็นโควิดหรือเปล่าเนี่ย คือเวลาออกดอกก็มีคนสั่งมาเรื่อยๆ ทั้งใน Lazada ก็มีคนสั่งเยอะนะครับ อันนี้ก็ปลูก ปลูกไว้ถ้ามีคนมาซื้อก็มาถอนเอาแถวนี้แหละครับ บาง หัว เขาก็จะแตก หน่อแล้วนะคุณผู้ชมนี่ รากไปแล้ว ฝั่งนี้มันจะย้อนแสงเนาะ เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้นะครับ อันนี้ พลาย พลายชมพู พามาชมแค่นี้นะครับ เดี๋ยว มันนานเกินไปละสิบนาทีแล้ว เดี๋ยวไว้พามาดูอะไรสวยๆใหม่ๆอีกนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับคุณผู้ชม Pink Princess Pink Princess อยู่ในนี้ไม่ค่อยงามเพราะว่าใบเขาโดนยากันเชื้อรา ใบก็จะดูแบบหม่นๆหน่อย ถ้าอยากให้สวยต้องเอาออกไปข้างนอกครับ แล้วก็เช็ดใบเขา อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ มาจิ้มจิ้มไว้ก็แพร่ดีจังเลย รวยไม่เลิกบ่ รวยบ่เลิกบ่ <laughs> ไม่เห็นรวยสักทีเลย <laughs> ไปละครับ สิบสองนาทีแล้ว เดี๋ยวไว้พามาทัวร์ใหม่ อยากได้อะไรก็โทรมานะครับ ทักมาในไลน์ ปริมาณต้นไม้มันเยอะมาก เดี๋ยวจะ ระบายออกบ้าง <laughs> ไปแล้วครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ สวัสดีครับ